โครงการพัฒนาคุณภาพงาน งานพัสดุ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ชื่อโครงการกระบวนการคืนหลักประกันสัญญา ที่มาของโครงการ ด้วยงานพัสดุจะต้องดำเนินการจัดหาตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 กำหนดว่าผู้ประกอบการที่จะเป็นคู่สัญญากับทางราชการ จะต้องวางหลักประกันสัญญา เพื่อประกันความเสียหายจากการทำผิดเงื่อนไขตามข้อกำหนดในสัญญา และใช้เป็นหลักประกันจนกว่าจะสิ้นสุดข้อผูกพันตามสัญญา ในอัตราร้อยละ 5 ของวงเงินที่ทำสัญญาจ้าง หรือทำสัญญาซื้อขาย โดยคู่สัญญาสามารถขอรับหลักประกันสัญญาคืนได้ เมื่อพ้นข้อผูกพันตามสัญญาแล้ว ซึ่งที่ผ่านมางานพัสดุได้ดำเนินการรับหลักประกันสัญญา โดยใช้วิธีการจดลงในสมุดคุมสัญญา และพบปัญหาว่าไม่สามารถคืนหลักประกันสัญญาให้กับคู่สัญญาได้ทัน หรือเลยระยะเวลาการคืนหลักประกันสัญญา เนื่องจากทางหน่วยงานอาจลืมตรวจสอบในสมุดคุมสัญญา หรืออาจมีการผิดพลาดกรณีที่เจ้าหน้าที่อาจลืมถ่ายเอกสารหลักประกันสัญญานั้น ดังนั้น งานพัสดุจึงได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้นำปัญหานั้นมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น และนำสาเหตุนั้น มาพัฒนากระบวนการทำงานและวางแผนการทำงานใหม่ ตลอดจนการสร้างโปรแกรมในการจัดเก็บ และการแจ้งเตือนกรณีที่ใกล้ครบกำหนดการคืนหลักประกันสัญญา เพื่อให้หน่วยงานสามารถคืนหลักประกันสัญญาได้ทันทุกสัญญา จุดประสงค์ของการพัฒนาคุณภาพงาน เพื่อคืนหลักประกันสัญญาได้ทันตามกำหนดทุกสัญญา เพื่อลดความผิดพลาดในการจัดเก็บหลักประกันสัญญา ขั้นตอนการทำงาน ขั้นแรก วิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหา และรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่ เพื่อนำมาปรับปรุงกระบวนการทำงานให้เป็นปัจจุบัน ขั้นนำไปใช้ นำแบบฟอร์ม checklist มาเช็คเอกสารเบื้องต้น เพื่อตรวจสอบ หลังจากนั้นนำข้อมูลที่ครบถ้วน มาคีย์เข้าระบบคืนหลักประกันสัญญา เพื่อให้ระบบแจ้งเตือนเมื่อใกล้ครบกำหนดคืนหลักประกันสัญญา ขั้นการประเมินผล ร้อยละของหลักประกันสัญญาที่คืนได้ภายในกำหนดระยะเวลา ในโครงการนี้ งานพัสดุจะนำเสนอการรับหลักประกันสัญญาเป็น 2 กรณีคือ 1. กรณีที่รับหลักประกันสัญญาเป็นหนังสือค้ำ พัสดุจะทำการตรวจสอบหลักประกันสัญญาว่าวงเงินในหลักประกันสัญญาถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นจะทำการตรวจสอบ และทำการ checklist โดยการถ่ายสำเนาหนังสือค้ำประกัน และสแกนหนังสือค้ำประกัน เก็บไว้ในโฟลเดอร์หลักประกันสัญญา และทำใบนำฝากสิ่งของพร้อมทั้งใบคุม เพื่อส่งงานการเงินเก็บเข้าตู้เซฟ 2. กรณีที่รับหลักประกันเป็นเงินสด พัสดุจะทำใบนำส่งเงินประกันสัญญา แบบบส.
1036 ส่งงานการเงิน งานการเงินจะนำเงินส่งกองคลังมหาวิทยาลัยมหิดล ทุกวันอังคารและวันพฤหัส เมื่อพัสดุได้รับใบเสร็จจากกองคลังมหาวิทยาลัยมหิดล พัสดุจะทำการเช็คลิสต์โดยการถ่ายเอกสาร พร้อมสแกนใบเสร็จรับเงิน และเก็บไว้ในโฟลเดอร์หลักประกันสัญญา และนำใบเสร็จรับเงินส่งให้กับคู่สัญญา หลังจากที่ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและถูกต้อง พัสดุจะทำการคีย์ข้อมูลเข้าสู่ระบบการแจ้งเตือน เมื่อใกล้ครบกำหนดคืนหลักประกันสัญญา ระบบจะแจ้งเตือนให้พัสดุทำหนังสือแจ้งถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ ดูแลงานนั้นๆ ตรวจสอบความชำรุดบกพร่อง ล่วงหน้าเป็นเวลา 30 วัน ก่อนพ้นภาระผูกพัน การตรวจสอบเงื่อนไขในการคืนหลักประกันสัญญา จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีคือ 1. กรณีที่พบความชำรุดบกพร่อง พัสดุจะทำหนังสือถึงบริษัทคู่สัญญา เพื่อให้เข้ามาดำเนินการซ่อมแซมแก้ไข เมื่อคู่สัญญาได้เข้ามาดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขเรียบร้อยแล้ว หน่วยงานที่รับผิดชอบงานนั้นๆ จะเข้าตรวจสอบการซ่อมแซมแก้ไขดังกล่าว ถ้าเรียบร้อย พัสดุจะทำเรื่องคืนหลักประกันสัญญาต่อไป 2. กรณีที่ไม่พบความชำรุดบกพร่อง พัสดุจะดำเนินการทำเรื่องคืนหลักประกันสัญญา ผลการดำเนินงาน อยู่ระหว่างการเขียนกระบวนการและการออกแบบโปรแกรม ตลอดจนรายละเอียดที่จะใส่ในโปรแกรม เพื่อให้สอดคล้องต่อกระบวนการทำงาน และพร้อมใช้งานในปี 2564 ประโยชน์ที่ได้รับ สามารถคืนหลักประกันสัญญาได้ทันตามกำหนดทุกสัญญา ลดความผิดพลาดในการจัดเก็บหลักประกันสัญญา และเพื่อลดระยะเวลาในการปฏิบัติงาน สิ่งที่ได้เรียนรู้ การนำโปรแกรมมาใช้งานแทนการประมวลผลด้วยตนเอง จะทำให้งานมีความสะดวกรวดเร็ว ลดระยะเวลาในการทำงานของแต่ละขั้นตอน สร้างความเชื่อมั่นว่าสามารถคืนหลักประกันสัญญาได้ครบถ้วนทุกสัญญาและทันเวลา สามารถนำกระบวนการนี้ไปต่อยอดกับงานอื่น ๆ ได้